สวัสดีค่ะ หุ้นส่วนทางธุรกิจออนไลน์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปติดตั้งระบบ แบล๊กอ๊อฟฟิศ นะคะ หรือเรียกว่าปีกนกสีแดงนี่นะคะ ซึ่งเป็นคู่มือการเรียนรู้นะคะ การทำออนไลน์แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เราก็จะได้ในเรื่องของเว็บไซต์การเรียนรู้ ระบบการสั่งซื้อข่าวสารนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ายังมีมือถือเครื่องเดียวก็เรียนได้เลยนะคะ อ่า วันนี้นะคะก็เริ่มติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็สามารถไปเอาลิงก์นี้นะคะ ได้ที่ห้องครอบครัวแห่งรักนะคะ อ่า ครอบครัวแห่งรักนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกที่โน้ตค่ะ อ่า ไปเลือกที่โน้ตเนาะ แล้วก็เลื่อนลงไปนะคะ ให้เห็นตัวลิงก์นี่นะคะ นี่เป็นปีกนกสีแดงอันนี้นะคะ อ่า แล้วก็กดค้างไว้ค่ะ กดค้างไว้นะจ๊ะ อ่า อย่าเปิดขึ้นมานะ อ่ะ กดค้างไว้ก่อน หรือว่าวันนี้เราอาจจะได้จากแม่ทีมนะ อาจจะได้จากทีมงานที่ให้ท่านมานะคะ กดค้างไว้นะคะ แล้วก็คัดลอกนะจ๊ะ อ่า คัดลอกนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ที่ไลน์ อ่า ส่งไลน์กันเนาะ เอาไปใส่ไว้ที่ไลน์ อ่า Keep Memo ของเราก็ได้เนาะ อืม เอาไปวางไว้ก่อน แต่ว่าถ้าได้จากทีมงาน ทีมงานก็สามารถส่งให้กับทาง อ่า ทางทีมงานอีกทีหนึ่งได้เลยนะคะ อ่า สมมติว่าทุกท่านนะคะ ได้ลิงก์นี้จากทีมงานแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะติดตั้งผ่านระบบ อ่า iPhone นะคะ หรือ iOS ของเรานะคะ อ่า พอเราได้ลิงก์ตัวนี้แล้วนะคะ ก็ให้กดค้างไว้ค่ะ แล้วเลือกคัดลอกค่ะ แล้วก็สไลด์เนาะ เออ แล้วเราก็ไปที่ Safari ค่ะ หา Safari เลย อ่า ไปที่ Safari นะคะ แล้วเอา นะคะ กดค้างไว้แล้ววาง อ่า เราก็จะได้ตัวนี้กดขึ้นมานะจ๊ะ เออ เดี๋ยวมาไหม วาง อืม นะคะ กดวางก่อน นะคะ กดมาหมดไหมเอ่ย <laughs> อ่า กดมาหมดเนาะ โอเค ลบไปก่อนเนาะ อืม โอเคค่ะ นะคะ ก็จะได้อย่างนี้ขึ้นมา ถูกต้องนะคะ อ่ะ พอได้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรากดนะคะ อ่า เรากดตรงนี้ค่ะ อ่า เป็นเครื่องหมายปิดก่อนเนาะ เออ เห็นไหมคะ กดให้มันออกไปให้มันเจอเครื่องหมายแบบนี้นะคะ เนี่ย ให้มีข้างล่างแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเราก็กดสี่เหลี่ยมที่มีลูกศรขึ้นตรงกลางหนึ่งครั้งค่ะ อ่า แล้วเราก็เลื่อนไปค่ะ เลื่อนไป เลื่อนไป แล้วไปหาคำว่าเพิ่มไปหน้าจอโฮมนะคะ เพิ่มไปยังหน้าจอโฮม กดหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลือกเพิ่มค่ะ อ่า เราก็จะได้แอปพลิเคชันนะคะ เป็นโลโก้ปีกนกสีแดงขึ้นมาแล้ว เห็นไหมคะ อ่า เห็นแล้วก็เราก็สามารถคลิกไปปุ๊บนะคะ อ่า จะเกิดขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาสักครู่นะคะ เอ๋ ไม่ยอมขึ้น <laughs> นะคะ เออ อันนี้ครูลบแล้วติดตั้งใหม่ แต่ถ้าเป็น Android นะคะ เราก็จะคัดลอกลิงก์ตัวเนี้ยไปวางที่ Chrome นะคะ แล้วก็เลือกเป็นหน้าจอ Home นะคะ เดี๋ยวนะ ระบบ ระบบไม่ขึ้น อาจจะเปิดแอปเยอะนะคะ ขอปิดแอปพลิเคชันก่อน โอเค นะคะ เข้า อ่า ก็จะมาแล้วเนาะ เออ มาแล้วเราก็ใส่รหัสได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปศึกษานะคะ ความรู้ในนั้นนะคะ แบบอัดแน่นได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ